ASUS ROG Maximus Z สี่เก้าศูนย์ สิบสอง Hero Wi-Fi Intelligent Gaming Motherboard มาพร้อมระบบอัจฉริยะ ทั้งการ Overclock ระบบระบายความร้อนและ Network มาใน form factor แบบ ATX ดีไซน์เข้มโดนใจพร้อมไฟ Aura Sync ซ็อกเก็ต แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย รองรับ ซี พี ยู Intel Gen สิบ ชุดภาคจ่ายไฟ สิบสี่บวกสอง เฟส มาพร้อม Heatsink และ Heat Pipe ออกแบบมาเพื่อรองรับการ Overclock โดยเฉพาะ แรม ดี ดี อาร์ สี่ แบบ Dual Channel ความจุสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามารถ Overclock ความแรงได้เกินกว่า สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ Expansion Slot หก สล็อต รองรับได้ทั้ง เอส แอล ไอ และ Crossfire เอ็ม ทู มีมาให้ใช้งานถึง สาม สล็อต พร้อม Heatsink ช่วยระบายความร้อน และยังเชื่อมต่อผ่านพอร์ต SATA ได้อีก หก พอร์ต ระบบเสียง ROG Suprim เอฟ เอ็กซ์ เจ็ดจุดหนึ่ง Surround Sound เชื่อมต่อแลนได้เร็วกว่าถึง ห้า เท่า และยังเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วย Intel WiFi 6 Back I O Panel มีฝาหลังติดตั้งมาพร้อมกับตัวบอร์ด ASUS ROG Maximus Z สี่เก้าศูนย์ สิบสอง Hero Wi-Fi มาพร้อมการรับประกัน สาม ปี มีจำหน่ายแล้วที่ Advice